決着をつけてやる。他でもない、この私が、これが
เฮ้ย これが
私の本当の力、
私の本当の力
ペネロペの力だ。
Penelope の力だ <laughs> เบียวไอ้เหี้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Gundam Battle Mobile กันอีกแล้วนะฮะ คลิปนี้มาไวผิดปกติ เพราะว่าเราจะมารีวิวหุ่นคู่ปรับของคลิปที่แล้ว ซึ่งก็คือเราจะเอาหุ่นที่เคยแบบเคยเล่นมาแล้วมาเล่นอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของมือถือเครื่องใหม่อะไรอย่างนี้ ว่าตอนแรกเล่นเป็นมือถือเครื่องเก่าโคตรกระตุกเลย ส่วนหุ่นที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์สี่ เอฟ เอฟ Penelope นั่นเองนะฮะ นักบินก็คือ lane aim โดยที่ตามคอนเซปต์คลิปเอ่อ remaster เราจะไม่ให้เราจะไม่ได้มาดูว่าหุ่นตัวนี้แบบมี skill อะไรยังไงบ้าง เพราะว่าเราจะถือว่าทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่าหุ่นตัวนี้มันทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเอ่อเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเอ่อดูการตีกับบอทก่อนเลย คนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ตีกับบอทอ่ะมันจะเอ่อมันมันมันจะแบบมันจะได้มันจะได้ผลยังไงก็คือแบบในที่สุดแบบสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องไปตีกับคน เราจะให้มาดูกันว่าเล่นแบบเต็มที่ประสิทธิภาพของหุ่นเป็นยังไง ก่อนที่จะไปเจอคนจริง เพราะว่าการไปเจอคนจริงๆอ่ะบางทีเราจะไม่ได้ใช้ skill บาง skill ที่เป็นแบบ skill signature ของมัน หรือว่าเป็น skill ที่แบบเท่ๆของมันอะไรอย่างเงี้ย
ペネロペ、
เพเนโลเป้ออกซึกไปแล้วจึ๊บปึ๊บนี่นี่เดี๋ยวนะ
飛翔する。
พื้นหลังมันใช่เลย นี่มันตรงตามคลิปก่อนหน้านี้เอ้ยไม่ใช่พื้นหลังไอ้ Battlefield ที่สู้ตอนเนี้ยมันมันมันเป็น Battlefield ที่ว่าคลิปที่แล้วก็คือมือถือเครื่องเก่าเคยอัดไว้เลย แต่ตอนนี้คลิปแบบผมปิดไว้แล้ว
生意気なんだよ。
รู้สึกว่าไม่อยากให้คนดูเห็นอะไรที่แบบมันมันมันเป็นแบบเอ่อคลิปเก่าที่มันแบบ
死ぬものか。
คุณภาพมันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรอย่างนี้เฮ้ยปาดคลื่นอืมคือสมัยก่อนมันยังไม่มีหุ่นที่แบบ overpower ขนาดนั้นไง Penelope มันเลยเก่งมาก แต่ตอนนี้แบบหุ่นที่เข้ามาเริ่มเก่งกันหลายตัวแล้วเฮ้ยอืมเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
バカなやつめ。
ไอ้เจ้าโง่เอ้ยด่าเลย <laughs> จิ้วจิ้วจิ้วไม่เฮ้ยปาดคลื่นนี่เมกาดิชิโค
バカなやつめ。
ปึ๊บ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 เฮ้ยช้าอืม เปิบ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 ฟันในวิไซฟันในวิไซนะ แต่ Penelope ตัวมันตัว lane aim มันพูดน้อยเพราะว่าเหมือนเกมมันยัง bug bug อยู่อะ dialogue ของ lane aim แบบมันโดนเอาออกหมดเลย คือมีมีมีแบบ
えい。
มีคืออันใหม่มันก็มีแต่ว่า
バカなやつめ。
อันเก่าๆที่มันเคยมีมันเอาออกไปหมดเลย มัน มันไม่เชิงเอาออกแต่มันไม่มันมันไม่ใส่เข้ามาในหุ่นเฉย ถ้าเราเข้าไปหน้านักบินก็ยังมีให้ดูโอ
死ぬものか。
้ นี่เข้าร่างโอดิซิอุสเลย
これが
นี่
私の本当の力、ペネロペの力だ。
ยิง อร่อยอืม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  อุ้ยไม่โดน จิ้ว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 แต่ล่างนี่มันไว้หนีอยู่แล้วนะก็เลยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
生意気なんだよ。
อืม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  เฮ้ย คลิปนี้อาจจะพูดไม่รู้เรื่องหน่อยนะเพราะว่าผมเพิ่งตื่นตื่นมาก็ทำคลิปเลย
バカなやつめ。
ไอ้จงโง่เอ้ยตายแกไอ้เหี้ย
勝利の女神など私には必要ない。実力で勝ってみせる。
อืมไปเลย ฮึบโอ้พ่อมึง
なめるな、死ぬものか。
ต้องรีบลุก ฟึบฟึบฟึบโอ้ยไอ้เหี้ย นอนยาวครับรุ่นนี้ เฮ้ย จิ้ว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  เฮ้ย
くそ、
จิ้วแม่งเอ้ย
やってくれる。
อย่าเตะเครลี่ ฮึบไปแล้วจิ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 ้ว ฮึบ โอ้
死ぬものか。
ยโอ้ย
決着。これが
เอ้าแม่งเอ้ยติดไปโดน
私の本当の力。制御不能。
เออ เสยโยฟุโนเออ
戦いはまだ続いている。
รึบโอ้ยนี่ไงฟันแม่ง
不完全な勝利など私は望まん。もらっこの勝利だけは譲れない。
อ้าว เผื่อยิงเพื่อนตายไปด้วย อึ๊บ
こんな戦いを味わえるとは。
เออ
これでこの勝利だけは譲れない。そこだ。
เชี่ยเตะแม่ง โสกตา อือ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 
これで
หนีแดกไว้ซะอือ เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่นอะไรกันแน่เนี่ย แล้วแต่ละตัวพวกแม่งเลือดเยอะกันชิบหาย
これで不完全な勝利など私は望まん。戦いの中で
โอ้โหแต่
進化しているのか。
เฮ้ยอะไรยิงวะ เจกันเลย ไปแล้วว้าวยิงมึงก็ได้เออ
やらせん。そこだ。
อื้อเตะอีกรอบ เฮ้ย
未来へ羽ばたく
อือ
私たちの翼だ。ガンプラは奥深く
ว้า กำลังจะแอคเลย
果てがないな。
เอวเลย
そのような争い、いくら続けても。
วาบ
そんな、なんで。
เชี่ยยังไงก็โดนมึงไอ้เจกันอื้อเอาไม่โดน
当てられたか。これほどの能力を
เออ
争いにしか使えないとは。
ชิบหายละ เอ้า เผลอกดวาร์ปอีก แม่งเอ้ย จะกดพุ่ง เผลอกดด้านหลังด้วย อึ๊บ มึงจะหนีไปไหนนะ
当てられたか。
เออ
自己の内側に目を向けても
โอ้ยหนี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 
意味はない。ここが限界のようだ。申し訳ない。
เออ เฮ้ย จะตีนันตีเก่าอ่ะ
なぜわからないんだ。
นี่ไม่นึกว่าจะเป็นคนใช้อยู่นี่ไฟวเชี่ยเฮ้ยเฮ้ย
下がれ。僕は自分の手で未来を選ぶ。
เออเชี่ยชนะด้วย
愛されることに資格なんて必要。
<laughs> ชนะด้วยสัตว์แต่ไม่ได้ชนะเพราะ Penelope เลยหาเอ้ยมันตลกอะไรเนี่ย แม่งเอ้ย Penelope ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้ โอ้โห คิวไปหก โอ้โห damage สามพันไอ้เหี้ย มึงอย่าเรียกเล่นเลยอย่างนี้ มาละวายวอดละด่านนี้
ペネロペ、
เพเนโลเป้
飛翔する。
ออกซึก ไอ้เหี้ย กูไม่สู้กับมึงแล้วกัน โอ้โห ส่วนไอ้เหี้ยนี่ก็เลือดเยอะชิบหาย อึบ อื้อ ปาดไปโดน อื้อ โอเค
死ぬものか。
ชิโนโมโนกา เอาละกู ทำไงดี ทำไงดี <laughs> ทำไงดี เอออึบ เชี่ย โอเค หลบได้อยู่ เฮ้ย หลบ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  โอ้โห หลบไปนะไม่ทัน เออ
まだいけるさ。
ฮึบ จิ้ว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  อือ ชิบหายละ เอ๊บ เอ้ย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  โอ้โห มึงเปิดเกาะกันอีกแล้ว โอ้ย เชี่ย ปาดไม่ได้
ケチ、これが
เฮ้ย นี่เรียบร้อยอ้า
私の本当の力、
ไม่โดนเลย
ペネロペの力だ。
เปิ๊บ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  ไม่มีทรายไปแดก เฮ้ย จี้อ่ะเออ
制御不能。
เฮ้ย อย่างน้อยเพื่อนเอามันได้ปะ
戦いはまだ続いている。
เตะแม่ง
やらせん。
อือ อือ
そこだ。
โซตา
け
โอ้ย อย่าทำเพื่อนเราอย่าทำเพื่อนเราโอเค ฮึบโดดหลบไอ้น้องระดับเทพเขาทำกันไอ้เหี้ย เชี่ยเตะแม่ง เอาไปโดนด้วย
この勝利だけは譲れない。
เอ้า เพื่อนแม่ง
不完全な勝利など私は望まん。
อะไรวะน่ะ ทำไมเพื่อนตายไวจังอึ๊บ
未来へ羽ばたく
เอ้ากดอือหือกดเกินกดเกิน
私たちの翼だ。もらった。
เฉียละ อึ๊บ อย่าทำนะอย่าทำนะ เฮ้ยเพื่อน
もらった。
ดีดีดีวะดีดีดีวะ
戦いの中で
เออ
進化しているのか。
โอ้ยดีๆสิเพื่อนเอาเฮ้ยยิงไม่ได้วะ โดดหลบก่อนเฮ้ย
くだらんな。
เออ
ガンプラは奥深く果てがないな。
終わらせる。
ไปแล้วหนีขึ้นฟ้าอือ <laughs> โอ้โหกษัตริยาไอสัตว์นี่เอ้ยกูหยาบเลยขอหยาบเลยสัตว์ตัวแม่งเล่นโคตรโง่เลยห่าอื้อ ล่วงไป โอ้โหไอ้เหี้ย เออตลกอะไรเนี่ย โอ้โห ทัวเน่ถ้าปิดไม่ห้าดาวหรอวะ
勝利の女神など私には必要ない。
เฮ้ย เทพธิดาแห่งชัยชนะกำลังอยู่ข้างฉัน
実力で勝ってみせる。
ฉันที่อ่อนแอและกระจอกก็ดีไอ้น้องไปแล้ว
えい。
โอ้โอ้โอเคโอเคโอเค เพื่อนน่าจะเอาอยู่ ฉีดบีไม่เฮียนี่ก่อนเลยอืม ฉีดบีอีกรอบนึงไปโอ้ย นี่นี่โอ้ย
えい。
<laughs> จิ้วเออ เออ โดนอะไรเยอะแยะวะ ฮึบ จิ้ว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 เออ
まだいけるさ。
หมาด่าอีเคียลิซ่า ฮึบ โอ้ย
くそ、やってくれる。
เฮ้ยมึงเลยไอ้นี่ฮึบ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 ปาดแม่ง
バカなやつめ。
บ้าขนาดยัสเม <laughs> ไอ้โง่เอ้ยเฮียแม่งด่าเฉย ฟาเนล เอ็มซี
えい、決着をつけてやる。他でもない、この私が、これが
เฮ้ย これが
私の本当の力、
私の本当の力
Penelope の力だ。
Penelope の力だ <laughs> เบียวไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
生意気なんだよ。
หนาไว้กินนั้นไดโอ ตายเลย ได้อะไรดี
私も望むのです。あなたと共に
โอ้โหไม่ได้เลยตัวนี้
戦うことを。
เฮ้ยอึ๊บ เออล่วง เพื่อนแม่งเก่งสไตล์ อมจัดไอ้เหี้ยมันยังไม่ตายเลยนะ โอ้ เฮ้ย
なぜわからないんだ。
มึงอีสปอร์ตวะเนี่ยเพื่อน โอ้โอ้โอ้ เควียง โอเคมาแล้วไอสัตว์มึงแพ้แล้วไอ้น้องรับประกัน
愛されることに資格なんて必要ない。
ไม่มีคำว่าเหมาะสมในการได้รับความรักหรอก อืม เฮ้ย
モビルスーツの性能で強さが決まるわけじゃない。
อืมไอ้เฮีย
またこんなもの。
เออ โหเพื่อนมันยังไม่ตายเลยอะอะไรวะน่ะบ้าชิบหาย
戦いはまだ続いている。
僕は
何？
กูก็เตะเขาให้เลยดิอือ อืออืออือโอ้ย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 อาร์โฟเชี่ยอาร์โฟแม่งเลือนตั้งแต่คลิปที่แล้วนะ
これでこんな戦いを味わえるとは私は望まん。
不完全な勝利など。
เชี่ยแล้วเจอทานเส้นสองตัวมึงทำไงอะทีเนี้ยอืม
もらった。やらせん。
อืออืออือ เฮ้ยกันดั้ม <laughs> เฮ้ยโดดขึ้นมา
何？
ไม่โดดไม่พ้น โอเคเฮ้ยเพื่อนช่วยขอบคุณครับ
この勝利だけは譲れない。
โอ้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  โอ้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  เชี่ยเซต้าอีกไอ้สัตว์อือ
くだらんな。これでそこだ。
ไบโอเซนเซอร์เฮียไร
不完全な勝利など
เรียบร้อย
私は望まん。
เอาอีกแล้วคลิปเล่นเอ่อทานเส้นอีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้โหยอมใจเลยเพื่อนมึงเก่งจริงวะไอ้หมอนี่ เอาไปเลยครับพี่ผมให้
ペネロペ、飛翔する。
ไปเลยเป็ดดี เป็ดโปไอ้เฮียกูอะ เฮ้ย เฮ้ยหลบหลบโอ้ย
死ぬものか。
ฟ้าวฟ้าวอืม โอ้เรียบร้อยละฮึบ อู้ ฟันเนเบซี่ อือ
死ぬものか。
โอ้เกาะแตกเฉยไอ้เฮีย อึบ
まだいけるさ。
โอ้ นอนยาวครับรุ่นใหญ่ ไปแล้ว เฮ้ยอือหือ
しくそ、
โอ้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 อ๋อโดนเฮียอะไรตายวะนะ
やってくれる。
what the fuck Chaos เหรอ
そう、こんなはずじゃないだろう。
อ่า
一気にケリをつける。
ใช่ไหมมันชื่อ Chaos Gundam ปะวะตัวเนี้ย
ち、なんだよこれは。俺は戦う。大切なもの全てを守ってみせる。
เฮ้ยอย่า ฮึบ
お前たちなんかがいるから世界は
โอ้ สกายวา
バカにするな、この。一気にケリをつける。
โอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดนเออ
ち、こんなことで、こんなことで俺は。
ไปแล้วไปแล้วโอ้
一気にケリをつける。
หลบ
俺は戦う。
โอ้เดี๋ยวว่าถ้าเข้า
対話のため大切なもの全てを守ってみせる。
ここで負けるわけには。
อืมเฮ้ยหลบไปแก้วไอ้เหี้ยเดตินี่แม่งหุ่นขี้หลบไปสัตว์
なんだよ。
ว้า
そんな、なんで。
เตเตเดเตเตตตานาเต
勝利は目の前にある。エデンをこの手に。
どこを見ている。俺はここだ。
เชี่ย เริ่มหวาดกลัวแล้วดิเฮ้ยอาเซโมอืมไอ้สัตว์อาเซโม
ガンダムの力はこんなものではない。
เออเออ เออหีเดเต้นหนักขึ้นนะลือเนกริสปิดประกันฮึบโอ้ยโอ้โหยังจะโดนอีกเหรอ
エンド。
เอะโอ้เออ
乗りこなしてみせる。
โอ้
ここで勝利できなければ、私にイゼルカント様の意志を継ぐ資格はない。
ย กูมาแล้วเพื่อน
ファイトだった。お前の拳、確かに受け取ったぞ。
เลกิริสปิดไอ้น้องเลกิริสปิดเฮ้ยกระตุกแล้ววะ
想定通りだ。
กระตุกแล้ววะโอ้ยเลกิริปิดปิดหมด
まだだ。
人の恋路を邪魔するやつは馬に蹴られて地獄へ落ちろ。
เอ อ พูดเชี่ยอะไรนักหนาวะเออกูตายเลยเหี้ย
私は何を。
<laughs> แม่งพูดอย่างมากเลยฮะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ Penelope ในเกมนี้อยากจะบอกว่าโอ้โหเอาจริงๆผมอยากให้มัน buff แบบเอาเลือดอะเอาเลือดให้มันเท่ากับแบบซูเปอร์ตัวอื่นๆเหมือนชาวบ้านเขาได้ไหมแล้วเอาเกาะไอ้เหี้ยเนี่ยมาเป็นเกาะเสริมแล้วตัดแบบตัดเลือดเกาะทิ้งก็ได้อะตัดเลือดเกาะครึ่งนึงก็ได้นี่มันแบบโอ้โหตัวมันบางบางบางแบบบางเกินสังเกตได้เลยผมเล่นอะโดนโจมตีนิดๆหน่อยๆเหี้ยแม่งคว่ำแล้วหุ่นนะผมไม่รู้ผมว่าผมไม่รู้ดีกว่าอาจจะเพราะว่าผมกากก็ได้ว่าเลยเล่นออกมาได้แค่นี้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะฮะส่วนตัวหน้าก็อย่างที่บอกน่าจะเป็นคาลิบานเลยซึ่งมันก็มาพฤหัสหน้าเปิดประมาณพฤหัสหน้าแล้วเราก็จะมารอดูว่าผมอาจจะมีไลฟ์สดหรือเปล่าอาจจะมีไลฟ์สดมานั่งเก็บคาลิบานแต่ก็ไลฟ์น่าจะประมาณสามชั่วโมงเลยเหี้ยแม่งเก็บนานอยู่สำหรับคลิปนี้ไม่มีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย